สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะขู่สู่คนเด้อเปิดภาพมากะสิเห็นอยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้กะสิมาเอาไม้ซอยม่วงกินส้มพี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วงก็ซอยใหญ่แล้วแบบพอดีกินเลยพอดีหย่ำกรอบๆกรอบๆนะพี่น้องเนาะ พอดีแซ่บมื้อนี้กะ ลมหนาวหนาวแห้งเลยพี่น้องเอ้ยมืดครึ้มคือฝนที่ตกแต่บ่ทันได้ตกจักเทื่อดอกบ่แม่นบ่ตกเทื่อเนาะมื้อเช้านี่ตกอยู่พลอกปอกแปกแต่บ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เด็กๆก็ชลวนแห้งขนาดเลยนั่นๆนี่ๆอยู่ ไปบอกว่าลายจะห่างมาซอยม่วงคิดส่งม่วงกันเด้อพี่น้องครึ้มได้ ครึ้มอยู่ตอนนี้ค่ะ อืม ร่วงบ่ฮะไปใช่เลย คาเลยเนาะ โอ้ยเริ่มตาเด้ ใส่ส่งให้เพิ่นหน่อยเด้อ เอ้าเหยียบไก่มาเป็ดมาเหรอ เรียนก็แค่ทำตำอาชีพที่ทำเลยหอยตองแต่ง อะไรเนี่ย หล่นเลยฮึบโอ้โหสุดยอด สังกะลีคิดว่าอ้าย โอ้มันหล่นลายเลยมันลม มันดก หมากได้ พอกินก็กิน หมากได้บ่พอกินแล้วก็ ทิม หลายอยู่เนาะ ดกแหง เอาเยอะ ถึกหน้านี่เป็นบาทได้นี่ โอ้ยเหลื่อมตา เฮ้ย โอ้ย เลี้ยวลงมากที่มันใหญ่ๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่เติบ มองพอดี นี่พี่น้อง นี่ ใหญ่กว่าไม่ป้งมือเลยเนาะ หดพอดีกินกรุบกรับกรุบกรับเลยนี่เนาะ สำเนียกินบ่เบิดแล้วส้มเลยนี่มาน้อยๆแต่มันจะมีรสชาติแบบหอมๆเนาะมะม่วงกระซอมะม่วงน้อยมะม่วงเวลามันสุกแล้วเขาเอาไปหยัดโบกนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจียวมะม่วงเขาก็ได้นะมีตำข้าวปุ้นพร้อมมันนี่โอ้แนวคัก
มาเบิ่งที่ละกระตุ้นนี่ว่ามันนั่งเบิ่งตุ้น
ๆมาเด้อพี่น้องได้เวลากินแล้วจักสิกินยังกันแน่ ไปเอาไหม ปุ้นเป่า
มามา อ่าอ่าอ่ามาเคลียร์มาเคลียร์อ่ะ
ตำกระปุ้น แล้วก็
บ่เอาก็อยากกินอยู่กินอยู่ไว้ใช้ ญาติชอกันแล้ว
มึงอ่ะ ไปได้ยังกันนะ
ญาติชอที่กัน
พอทีก็มีทองอัน
บ่เล่นบ่เล่นเจ้ากินตามมาหุงกับก็พุ่นหัวผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งเล่นจะไป
จะน้อยยังเล่นโลกไปได้แม่หาให้
กินก่อนกินก่อนจะพาเล่นกินเล่นกินบ่กินค่ะ
อืม
ฟ้าตำกระปุ่น
เอากระปุ้นเปล่ามันวะ
นี่เอากระปุ่นเป่า ติดซอสใส่มันไป
มันเทิงเลยจงให้เล็กน้อย
กว้างกว้างหนึ่ง
สีเพชรสีเพชร ใจเย็น
ถอยไปใกล้พลึกบ่เจ
ไม่ยัง
ตีลังกาลงหันมาแห้งอย่างดอก มาแล้วพี่น้อง
สบายดี
ไปไกลๆกันแน่กว่ากี่พอใจเอ่ย
กันอยู่ทางนั้นกัน
อืม ห้อยอยู่เห็นบ่
บ้าวกล้วยก็ยังวะ กล้วย เริ่มพี่น้อง ที่เรื่องมันบ่เห็นแล้ว โอ้ยจักมันเป็นหยังวะ
จักลุกจักเลย
เฮ็ดยังลูก
ชี้นั่นเลยอยากได้ชี้นี่
มันบ่เห็นมันบ่เห็นนะตัวนั่นแหละ เรื่องมาก
น้ำเบิดบ่
จักแนวเว้ามันบ่เห็น
อืมน้องยอก
เสียงยังเสียงเสือบ่ค่ะให้เด้อ บ่มีลูก บ่เห็นพอสีฮะ
ผักสลัดแบบนี้มันอยากขมนะ
ผมแหละ
ผมบอก
อืม ผม
มันต้องเอาผักสลัดกรอบ เมื่อวานเนี่ยซื้อเลยพัด
รักกรอบ
หั่นต้องผักสลัดกรอบหั่น มันบ่ขมว่ะ
ใครว่า
อืม
ผักสลัดกรอบมันแซ่บ
อืม
บ่ขมกรอบกรอบเออนางกินอยู่นี่เหรอเออ
อืมเนาะเหมือนชาติเนาะ
นะลูกนะ
ตักมันยังเป็น
อืม ไก่กับพ่อไก่
เต้าแกงว่า
ไก่กับพวกไก่
ไก่มันจะไข่ มากับผู้กับมาคอกินบัดนี้ เป็นแนวขักขัก
อืม
นะ รอไม่ใช่
อยากเห็ดยังกี้
อืมอืมอืม
เขียนรถเขียนรถ ใครเขียนกิน
กินลูกเจ้า
จักจะกินตัวใด อันนั้นคืออยากจางๆเนาะ
กินกินอย่าเห็ดเล่นกิน เขียนไก่แล้วลูกแม่กินก่อน
กินดีๆลูก กลัวคนมาก็เป็นมัน
บักกังฟูมันคิดว่ากินอีหยังมันมาคอกินอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
เดี๋ยวคอยกันละ
จักที่โมกจักยัง อืมผักอะไร
เดี๋ยวเบิ่งก็เอ้ยก็ไก่มาแม่เปิดให้เบิ่งมา แป๊บหนึ่งเด้อแม่จะมุดไก่มันก่อน
อยากกินลูก
อ้าว อ่ะอ่ะแม่เปิดให้เบิ่งอ่ะ
นี่กระปุ่น
ว่าสีเทาๆลมมาเป็นหวัดเป็นไออีก
มันอิงก็เจ้าละค่ะ
เอออีก
เอาอื่นไม่แห้งเนาะ
ก็เอ้ยก็ไก่
อืม
กินมาได้ค่ะ
มันเอาบ่วงจะไป เอ้ยมาอีกพวกมึงเอาเข้าไหน
อืม
มึงไม่ชัดนี่เอาบ่วงตัวประเภทนี่
อืม เดี๋ยวลูก
เบิ่ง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 แม่กินก่อน
อันเดียวกันให้แหลกอีรถ
นั่นเอาหน้าไปแล้ว
นี่นี่เอาเต้าโคตรเต้ามันดู
น้ำยัง
ลมมันวุ่นวาย
น้ำยังลูก
มาก็พอมา
มันอยากกินน้ำ
กูเด้อจอก น้ำบ่พอ
ใจเย็นๆมียังให้กินดอก
อันนี้อาหารมันค่ะ อาหารหมา
อาหารเม็ดโอ้ยบ่ยาก มันจะกินแบบของกินแนวอื่น
เนี่ย ปวดเลยปวดมือกูเลย
บ่าว
อีกหักกะลีบ่าวอันนี้ก็ได้
อันนี้
กูกับกูได้กู
เสียสักเอา เอาเอาเอาลบแล้วเอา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 หยอกมัน มาตื่นหยบเลย
จะมาพลิกได้นี่ มือมึงค่ะ
เจ็บตาเด้อกินแล้วไปล้างมือเด้อสู เด็กน้อยก็พอเด็กน้อย
หาย
โหดอะไรนะเจ
ขึ้นกระพุ่นนะมันหาย ฮะ
เฮ้เฮ้
ก็ขึ้นมาอีกละ
อะไรคุย
จะมันก็ไก่
มักม่วงก็สิกินบัดนี้จะเป็นขักโอ้ย
จะมันจุนระวัง
ปะทะกันอยู่ท้อง
หืม
ระวังจุน
จะได้ยังเบิ่งลูก
คุยแจ่วบางรู้จักบาท
อุ้ยรถ กูว่าเอาบไดลายสักลาย
ก็ยังหลายเนาะ
สบายดีป้าลุงลูก
มาดู
สบายดีจ้า
สบายดีด้วยพี่น้อง
มาดู
กินยังบอกป้าลุงนะไหม
กิน ตำกระปุ้น
เออกินตับข้าวปุ้น
เออลองลองเพลงกอไก่
จักสิกินตัวใดตัวอย่าง
ทั้งนั้นลองเพลงกอไก่เรื่อง
มา
ดีนะ ดีนะพี่เจบ่หัวอักอักตอนนี้เนาะใช่ไหมเนี่ยจักเสียแกบ่เสียแก
ไม่ยืนยาวหัวเลย
เปิดอีกงู
อิงข่อยอยู่ได้เดี๋ยวพี่เจ อิงขักดีนะเพิ่น
มึงมาขึ้น
มีความสุขนะเจมีตังค์
อย่าเล่นกิน
อารมณ์ดีนะมือนี่หัวอักอัก มีแต่ตอนนี้แล้วบ่หัว
น้ามัน มันจะต่อตาค่ะ กินมันจะต่อตาค่ะ
เออร้องเพลงลูกร้องเพลงเออ
อืม อืม
เป็นตาช้างเลยพวกม่วง
ห้า
มันมีหยังกินดอก
ห้าตัวติดอิ๋วเลยค่ะ
มันถึกมันหาตัว
เนี่ย
ตัวมันบ่ถึงบ่แซ่บหรอก
ถึกสิอยู่
ดุ้งไข่มา
มันมากินลูกมันมากิน
เดี๋ยวดุ้ง
มันมากิน
กิน
หัน หันมันกินแล้ว
เออมันกินแล้วเนาะ
เออ
มันนอนตอนสิบสองโมงมันจะขึ้นมันก็นอนสิบสองโมงนะ
อืม
บ่าวกันค่ะ มันนอนบ่ายหนึ่ง กับบ่ายสองมันก็เอาไปที่ได้กับเว้นค่ะกลางคืนคือกัน
บักอีกกังเพชรกินแล้ว
มันยกถ้วยปลาแดก
อืม
ยา
ก่อนนะ
ยา
อืมเออ
กินคู่มือข่อยลายมือติดต่อกันแล้วข่อย
กินจนเบื่อ
เอามากินเลย
อืม
ให้เป็นผู้บังคับ
เป็นยัง
ทั้งหมดมันนอนบ่ายหนึ่งถ้าคืนมันก็บ่ายหนึ่งนอน
กินจนเบื่อนะสมนะ
นี่
จนน่ะมันบ่อยากพุ่นอย่างบ่กินเพราะมันอยากอยู่ก็คือว่ากินอยู่
บ่าย
เนาะ
ลายเหือกหน่อยมันใหญ่กว่านี้กับบ่อยากเนาะ
อืม ซ้ำนี่ผู้ดีกินแหละซ้ำนี่ฮะ
มากินมากิน
ผู้ดีมันกรอบ
เพราะมันนั่นเห็นลายมันอยาก
เบิ่งคือบ่ลายผ่านออกมาได้ลายเติมเนาะ
รู้มาเบิดเอา
อืม
เออเบิ่งคือน้อยเดียวนะ
อืม หมดปากมากมึงนะผมแล้วสิเบิด
เอ้ากระตุ้นอีหล่าข้างที่ลูกอ่ะ
อืม อืม อืมลูกนี่
โอเคเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ <coughs> ขอจบ <coughs>
พอจบ
ขอจบคลิปเอาไว้สำนีก่อนค่ะ
เดี๋ยวแม่กินแล้วแม่เล่าซอให้ลูก
ขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เบิ่งต้นถ่ายได้แม่เล่าซอให้
ว้าวนะไหมลูก
เจ็บแค่
ให้อีลา
ขยะ
แน่เด้อ
กล้องนะฮะมันในกล้องนะมัน
ขยะ เจ็บเชื้อ
ป้าลุง
กล้องใคร
ปะดุง
สบายดีจ้าหนุ่มมือลูก
บายจีจ้า
สบายดีสบายดีแล้วเนาะสบายดีไหมลูก
มึงเด้อสบายดีจ้าสบายดีจ้า
บาย
บายบาย
บาย
มีก็ขี้ดื้อๆ